กลับเข้าสู่เบรกที่ 3 กับข่าวมงลงค่ะ ที่เกริ่นเอาไว้ว่าเรามีการที่มีรายชื่ออัปเดตในการติดโพล top 3 top 5 และในนั้นก็มีชื่อของโอปอด้วย
ก็
อ่
อืม
เรียกว่าเป็น
า
ยาใจเนาะ
ยาใจ
เออเออเออ
ใช่
ค่ะให้ชุ่มชื้นหัวใจ
แต่เราไม่ประมาทกับโพลเนาะ
เออเนอะเออ
เออ
ประมาทกับโพล
เออ
นิดหน่อยใช่
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็เขาเรียกว่าโพลเนี่ย
อืม
ดูไว้เป็นกำลังใจ
อ่า
เออ
ว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทุ่มเทมาฝึกฝนมามันมีคนเห็นแต่
อืม
ค่ะ
ใช่
ว่าเราก็ต้องไม่หยุดที่จะ
ก็ต้องเต็มที่อยู่ดี
ฝึกฝนตัวเองต่อไป
ใช่
ใช่
เรื่อยๆ
เ
ค่ะ
นะครับจนกว่าจะประกวด
พราะว่าโพลนี้มันก็เป็นโพลจากต่างประเทศที่
อืม
อืม
คนต่างชาติเขามองคือแม่ปุ้ยก็ดีใจในฐานะที่เป็นTPN
ค่ะ
Global เนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ดีใจตรงที่ว่า อย่างน้อยโลกมันก็ยังจำว่ามีไทยแลนด์อยู่ในโผ
อืมอืม ค่ะ
เออ
ก็แปลว่าของเราสวยเราดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่าอ่าถูก
ค่ะ
แต่ว่าจะไปประมาทเชิดไม่ได้
ถูก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าโพลก็โพลถึงเวลาคนอื่นก็สวยเก่งเหมือนกันนะ
อืม
ใช
อืม
คุณจะมา
อืม
ใช่
สว่ยเลิศเชิดหญิงไม่ได้เลยคือ
เนอะเราก็ต้องห้ามประมาททีเนี้ยเรา
ค่ะ
ใช
ไม่ประมาทเราก็ต้องศึกษาดูด้วยสิว่าแบบอะอย่าง
่ ใช่
ใช
คนเนี้ยค่นเนี้ยยังไงคิดว่ามีใครที่แบบ
อืม
น่ากลัวสำหรับตัวเองนะที่แบบฉันจะต้องดูเขาศึกษาเขา
อืม
ความจริงก็ดูหลายๆคนนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าปีนี้มัน130ประเทศหลายคนมากๆแล้วเท่าที่ปอ
อืม อืม
ดู ตัวแทนแต่ละประเทศเนี่ยอย่างในเอเชียเราก็จะติดตาม
ค่ะ อืมอืม
แบบได้ใกล้ชิดหน่อยเพราะว่าอยู่ในแถบใกล้ๆกันเนอะว่าคนมงแต่ละคนเป็นมายังไงทำอาชีพอะไรบางคนมีลูกแล้วบางคนลูกสองคน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม อืม
บางคนเป็นแบบว่าอายุน้อยอยู่เลยแต่ว่าบางคนก็หน้าที่การงานแบบว่าโอ้โหสุดยอดมากเราเลยรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะมีจุดเด่นที่
อืม อืม
ไม่เหมือนกันทุกคนมีจุดแข็งของตัวเองจุดอ่อนของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็พยายามศึกษาว่าคนนี้เก่งอะไรนะหรือว่าคนนี้ถนัดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วแบบในสิบประเทศอะค่ะที่เมื่อสักครู่อะเราแบบเอ๊ะคนนี้ได้แบบนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปถึงในเอเชียด้วยกันเพราะเดี๋ยวเขาต้อง
อ่าในเอเชียด้วยกัน
อ่
เลือกควีนทวี
มี
าควีน
ปไม่ใช่เหรอ
ไหมแบบ
ทวีปเหรอ
ปีนี้นะครับทุกคนก็
เล็งๆ
โอ้
จะมีกติกา ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นในส่วนของควีนทวีปนะครับเพิ่มเข้ามา
อ่า อ๋อมีควีนทวีปคือยังไงคะ
อธิบายเป็นยังไงควีนทวีป
ใช่ก็จะมีเขาเรียกว่าจัดเป็นโซนตาม continent นะฮะตามทวีป
ค่ะ
จ้ะ
แต่ละทวีปก็จะมี queen ประจำทวีปของตัวเองซึ่ง
ควีนทวีปใช่
Queen of Asia เนี่ยเราก็ต้องลุ้นกันว่า
อ๋อ
นะ
อ๋อมีควีน
จะเป็นไผ่
นะ
เอ
ทวีป
อ๋อ
เออคือจะประกาศ
อเนี้ย
Queen ทวีปในรอบ preliminary แล้วก็รอบ final ก็คือเข้ารอบ30 คนไปเลยโดยอัตโนมัติค่ะ
อัตโนมัติ อืม ใช่
ไม่ตบรอบแรกแน่นอน
ในตัวเราแรก
อ่า
สำหรับควีนเราก็ต้อง
เออ
อืม
ทำให้ได้
ใช่
อืมอืม
ใช่ใช่
คนอื่นเขาก็พูดเหมือนเราแหละเขาก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่
ใช่
จริง
ใช่แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าในทุกๆแบบการความพยายามเนาะบางทีมันก็จะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยอีกแล้วทำไมต้องมาแซะทำไมต้องมาดราม่าเราอุตส่าห์
ตอแตเหรอตอแต
ใช่
แต่บ้าน TPN แกร่งนะ
แต่
แกร่งใช่ไหม
เรื่องเนี้ยเพราะเรา
เออ
ค่ะ
สอนกันมาเลยใครที่เข้าบ้าน TPN เราบอกเลยว่าด
train โดยแม่
เราต้องยังไงอะแม่
ราม่าคือของหวานเพราะอะไร
เออ
น้องกระต่ายคิดดูนะ
ค่ะ
คนบางคนเนี่ยโอ้ยอยากจะวิ่งเข้าหาแสง
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
มันก็เหมือนมันก็ไม่เปล่งประกายก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงไม่อะไรเลยอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือเราสอนในแง่ที่ว่าให้เขาคิดพลังลบให้เป็นพลังบวกไปเลย
อืม
เราเจอคอมเมนต์แย่ๆดราม่าก็ค่อนข้างเยอะแล้วความจริงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากไปตอบตรงส่วนนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่สนับสนุนการคอมเมนต์หรือว่า
แต่อันนี้ดี
คอมเมนต์ลบอืม
cyberbullying กันใช่ค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ทั้งเราทั้งเขารู้สึกว่าต่างคนต่างเอาเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าแต่
อืม
อืม
ว่าเราก็รู้สึกว่าบางคอมเมนต์เนี่ยคือเราก็อยากพูดในมุมของเราเหมือนกันว่า
ค่ะ
เราเองอะเข้าใจนะว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่ว่าบางคนก็อาจจะเห็นว่าเราทำอะไรบ้างบางคนอาจจะไม่ได้เห็นว่าเราทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ อืม
it's fine it's okay ไว้โอปอไปยืนตรงนั้นน่ะถ้า
อืม
you อยากจะเชียร์เราด้วยกันในฐานะคนไทย I ก็ happy but ถ้าไม่ it's okay โอปอ
อืม
อืม
ก็ยังทำเต็มที่อยู่
คือเอาพูดง่ายๆนะ
ตอบดีมาก
ไอ้
ตอบสวยมาก
จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยปัญหาของเขาไม่ใช่ของเรา
เออเออ อ่ะถูก
ถูกแม่
ถ้าเขาจะเป็น role model
ค่ะ
อืม
อ่ะโอปอพูดซิใน mindset ของหนูอะ
คือหนูรู้สึกว่าการที่เรามายืนตรงจุดเนี้ยมันคือ
อืม
ครับ
โอปอคิดแค่ว่า คุณค่าของโอปอคือการที่มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมีหน้าที่ทำให้ประเทศไทยและคนไทยภูมิใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าคุณค่าของเรามันเราไม่มีเวลาไปสนใจคอมเมนต์นะคะแต่ว่าโอปออยากเป็นตัวอย่างถ้าเรามีโอกาสเราก็จะพูดว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะมันคือการที่ทำร้ายจิตใจคนอื่นมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเพราะว่า
ถูก ค่ะ ค่ะ
คนพูดกับคนฟังพูดไปก็ลืมคอมเมนต์พรุ่งนี้ลืมแล้วแต่ว่า
ค่ะ
อืม
คนฟังอะค่ะคือเก็บไปตลอดแล้วมันมีผลกับสภาพจิตใจเขา
ถูก
มันอยู่กับเราเนอะโอปอเนาะมันติดอยู่กับเราอ่ะอืม
ใช่ ใช่แม้กระทั่งเรา
คนพูดไม่ได้จำคนฟังไม่ลืม
ใช่แม้กระทั่งคนที่จิตแข็งมากๆมันอาจจะมีบางวันที่เราเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วอะแล้วเรา
อืมอืม
ใช่
มาเห็นคอมเมนต์แว็บหนึ่งแบบเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
จริงเออ
อืมคนที่เขาไม่ชอบปล่อยเขาไว้
ใช
ใช
เออ
พักเขาไว้
่
่ไม่ต้องไป
สุดๆเรามา
เออ
สนใจ
พูดถึงคนที่เขารักเรา
อืม
ดีกว่า
คนที่เขาที่พร้อมจะเชียร์แล้วก็พร้อมที่จะ support เราดีกว่า
เยอะ
อืม
ค่ะ
มาก
เนอะ
ใช
เขาเรียกว่าวัน
เออ่
final นะฮะของ Miss Universe เนี่ยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของชาติเราอะเนาะพี่ปุ้ยของแฟนนางงามของทุกคนเพราะว่าอะไร
อืม
เราจะมีการ เชียร์คือคนที่อยู่นู่นก็คือพี่ปุ้ยนั่นแหละก็เป็นกองเชียร์หนึ่งกองทัพหนึ่งใช่ไหมครับเราอยู่ไทยเราก็สนับสนุนไปอีกกองทัพ
ค่ะ
อีกกองทัพหนึ่ง
หนึ่งซึ่ง เขาจะมีการปิดโรงหนังเลยนะพี่ปุ้ยถูกไหมทุกปี
ใช่เขาก็เกิดเขามีการ
ใช่ค่ะ
ใช่
จัดดูไปรวมตัวเชียร์ในโรงภาพยนตร์
อืมอืม
ค่ะ
เชียร์กันที่บ้านอุ้ยสนุก
ไม่ใช่แค่โรงหนังนะคะปอเห็นหลังๆเริ่มมีแบบปิดฮอลล์มหาวิทยาลั
อืม
ใช
ใช
ย
อ๋
่
แล้วนักศึกษาเชียร์
่
อ
กันอะไรแบบ
ใช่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 
ใช่
เนี้ย
ใช่ใช่
เป็นวันอาทิตย์มักจะ ตรงกับวันอาทิตย์ในประเทศไทยซึ่งเป็น
อืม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 
ค่ะ
วันหยุดนะคะ
อืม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 
ค่ะ
เอ๊ะวันที่17จริงๆเราจัด16
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเมือง
ก็คือไทย
อ๋อมันเป็น
ไทยคือ 17
17ป่ะ
17
เช้า
เวลา
เช้า
อ่าอ่า
วันอะไรอะวันอาทิตย์
วัน
วัน
น่า
อาทิตย์
อาทิตย์
จะวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
วัน
วัน
เพราะ
ธรรมดา
อาทิตย์วัน
ฉะนั้นเนี่ย
ก็ลาเลย
อาทิตย์
ใช่
อืม
คือวันอาทิตย์เนี่ยปกติทุกคนก็อยู่บ้านอยู่อะไรแต่เชื่อไหมว่าคือเชียร์คนเดียวบางที
อืม
ค่ะ
มันไม่สุดอ่ะเขาก็จะไปรวมตัวกันตามสถานที่ต่างๆแล้วเชียร์กัน
เออ เว้ยแต่สนุกมากนะ
อืม
เธอเคย
เพราะว่า
สนุกค่ะ
ไปแล้วนี่
ยังไงยังไงเล่า
ไปทุกปีจ้ะ
สนุกกันไหม
เล่า
ตื่นตี 5
บรรยากาศเป็นยังไง
ทุกปีสนุกมากคืนนี้ทุกคนปิดโรงหนังนี่ปิดเยอะเลยนะโอปอปิดแบบ
อืม
ลงใหญ่เลยค่ะ
เออปิด3 4 5โรงมันเป็นพันคนเลยนะ
ใช
ค่ะ
รว่มกันอะแล้วแบบเหมือนเราเชียร์บอลนะฮะทุกคนแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เชียร์บอลนะเป็นเชียร์นางงามนะฮะก็คือว่า
อืม
<laughs> แบบประกาศไทยแลนด์ครับทุกคนแบบเย้
แล้วลุ้นก็คือนั่งลุ้นด้วยกัน
อะไรเงี้ยคือมันแบบ มันดีอ่ะ
แล้วมันก็พากันเงียบกริบ
ดีใจก็ดีใจด้วยกัน
สนุกอ่ะ
พร้อมกันพอเข้าปุ๊บ โอ้โหสนุก
อ๋อ ซึ่งเราจะมีอัปเดต
ม
เรื่อยๆ
ี
บรรยากาศตลอดเรื่อยๆนะคะในข่าวมง
นะครับอืมอืม
ใช
ลงเพราะฉะนั้นคุณผู้ช่มติดตามด้วยกับแฟนๆนางงามห้ามพลาดกับการเชียร์
แล้วพวกนางงามรุ่นปีก่อนๆเขาก็จะแท็ก
อืม
มาเชียร์ด้วยใช่
ทีมกันมาเชียร์
อ่ะรุ่น
ค่ะ
น่ารัก
พี่อืม
ใช
เป็นบรรยากาศที่
อืมอืม
่
น่ารักแล้วก็มันสุด
เนอะคือแบบว่าน้องเต็มที่จริงๆนอกจากโอปอจะเตรียมตัวสู่จักรวาลแล้วภารกิจของสังคมโอปอก็ต้องเตรียมตัวต่อแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพูดกันต่อในเบรกหน้ากับข่าวมงลงค่ะ
ๆอืม
คุณผู้ชมค่ะนอกจากเราจะอัปเดตข่าวสารแล้วนะซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์
สำคัญ
Black Sesame จาก
ใช่ค่ะจริงๆแล้วแม่ปุ้ยเป็นคนชอบรับประทานงาดำ
IDM ค่ะก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัว Black Sesame Oil ตัวนี้อย่างที่แม่ปุ้ยบอกนะคะก็เป็นน้ำมันงาดำขนาด
ใช่
500 มิลลิกรัมค่ะซึ่งจริงๆงาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยมาก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช่ใช่ คือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน จ้ะ ใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเนี่ยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้500มิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะซึ่งทานง่ายด้วยตัวแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถพกไปสมมุติว่าไปทำงาน
ค่ะ แต่อันนี้นะคะแม่ปุ้ยจะทานเช้า1เม็ด
ค่ะ
เย็น1เม็ดแล้วมันช่วยได้จริงๆว่าแล้ววันนี้ลืมวันนี้ยุ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วแม่ก็ทานเลย
วันนี้หลายจ็อบมากเลยไม่ได้ทานมื้อเย็นเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะซึ่ง
ทานง่ายอ่ะ
ทานง่ายนะคะเราก็เป็น softgel แล้วมันกลืนง่ายไม่ติดคอด้วยแล้วก็แยกออกมาเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยคือแม่ปุ้ยบอกว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดกันมันไม่เหนียวมันแยกออกมามันดูสะอาดแล้วดูง่าย
ใช่ แล้วมันดูสะอาดอ่ะคำนวณเป็นราคา
ค่ะ
ถูกจะตาย
ใน1กล่องนะคะบรรจุกับ60 softgel นะคะซึ่งสามารถทานได้เลยซึ่งถ้าเป็นวันละ
ถูกต้อง
softgel วันละเม็ดก็ทานได้60วันเนอะแต่แม่ปุ้ยบอกว่าเช้ากับเย็น
ใช่ ไม่กล่องนึงไม่ปุ้ยทาน1เดือนพอ
เนอะ1เดือนอย่าลืมค่ะกับ
เพราะ
Black Sesame Oil ตรา IDM ค่ะ